สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็ ท่านที่เข้าชมคลิปวิดีโอของผมนะครับผม แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม กับผมก็จะเป็นช่องวิโรจน์ โมดิฟายครับผม วันนี้เรามา service ปั๊ม submerse นะครับของลูกค้า ซึ่งไม่ใช่ที่ของเราทำไว้แล้วครับ ท่านอื่นทำไว้ ทีนี้ปั๊มเสียครับ ผมก็จัดสรรหา ปั๊ม submerse ให้แกนะครับนี่ อันนี้จะเป็นพื้นที่ ไปด้วยสถานที่คืออำเภอศรีรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับผม ตัวนี้จะเป็น mono mono ครับตัวนี้ แผง mono ครับสามแผงครับ ตอนนี้เราขนานสองแผงแล้วก็เอามานกลมอีกหนึ่งแผง เพื่อให้โวลต์มันได้ประมาณสี่สิบ ห้าสิบถึงแปดสิบโวลต์นะครับ ตอนแรกจะเป็นมอเตอร์ brushless ไอ้ปั๊ม submerse นะครับมอเตอร์ brushless ทีนี้เราเปลี่ยนพอดี อาการคือลูกปืนแตก เปลี่ยนซ่อมแล้วมันก็ไม่หายมันยังอาการขึ้น พี แอล คือ พี แอล อย่างเดียวครับ ลูกปืนแตกแล้วก็สายไฟก็ ดำเกือบทั้งสามเส้นนะครับ เป็น submerse เจ็ดสิบสองโวลต์เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ทีนี้ผมเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไอ้ submerse เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแปลงถ่าน สี่สิบแปดโวลต์เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เหมือนกัน ท่อน้ำออกนิ้วครึ่ง แต่ผมลดเป็น เป็นนิ้วสองเนี่ย นิ้วสองขึ้นมาครับ ลงแปดท่อนนะครับนี่ ความลึกคือแปดท่อน คือลงระดับปั๊ม submerse เก่านะครับ เนี่ยให้ที่เห็นเนี่ยครับ เราขึ้นมานี้ครับ ตอนแรกเจ้าของก็ทำขึ้นมาแล้วก็ข้องอไปเลยครับ วิ่งไปหานู่น เห็นรถคันแดงผมไหมครับนู่นจอดยังไงครับ นู่นครับ ระยะทางก็ประมาณผมวัดดูแล้วอยู่ประมาณร้อยห้าสิบเมตร ทีนี้ทำให้เครื่องมันทำงานหนัก ผมแก้ปัญหาโดยการทำงี้ครับ ทำเป็นแอร์แวร์ขึ้นครับ นู่นครับ ข้างบนนู่นจะเป็น ไอ้ฟุตวาลหรือว่า ไอ้อะไรอะไรหัวกะโหลกของปั๊มชักนะครับ หรือว่าปั๊ม ไอ้น้ำตื้นครับนี่ผมเอาไว้ข้างบนครับ ทำเป็นเหมือนเดิมครับ นี่ครับ แล้วก็ผมมาสามทางขึ้นมานี่ครับ อันนี้เป็นท่อนิ้วนิ้วนิ้วสองครับนี่ แล้วก็มาข้องอเพราะว่าข้องอสี่สิบห้าองศาแถวบ้านผมนี่มีครับ ผมไม่อยากไปซื้อขับทางไกลก็เรื่องน้ำมันครับ เจ้าของก็ไม่ได้ให้ตังเรา ค่าน้ำมันแล้วครับ วิ่งหาของ อันนี้ครับ แล้วก็เป็น ข้องอเก้าสิบองศาเลยนะครับ เป็นนิ้วสองนะครับ ลงมาลดเหลือหนึ่งนิ้ว เพราะว่าเราไม่มีตัวข้อลดจากนิ้วสองเป็นหนึ่งนิ้วนะครับ แก้ปัญหาโดยการ เอานิ้วสองมาเป็นหนึ่งนิ้วก่อน แล้วก็หนึ่งนิ้วมาเป็นนิ้วครึ่งครับ นี่ นี่ครับเป็นนิ้วครึ่งครับทีนี้ เป็นนิ้วครึ่งครับเราเอาตัวนี้ตรงนิ้วครึ่งมัดกับกับแผงไปเลยครับเพราะว่าป้องกัน ลมมามันโยกครับ นี่นะครับ ได้ยินเสียงครับเสียงลมถ้ามันไม่มีแดดปุ๊บ น้ำมันจะออกไหลเรื่อยๆไหลช้ากว่าช้ามากครับแต่ว่ามันก็ยังไหลอยู่ครับ น้ำก็ยังไหลอยู่ นี่ครับ อันนี้เป็นนิ้วครึ่งครับตัวนี้ นิ้วครึ่งมาเป็นเก้าสิบองศาครับ แต่จริงตัวนี้มันจะเป็น แอร์แวร์ สี่สิบห้า องศานะครับแต่ว่าเราไม่มีท่อ สี่สิบห้า ไอตัว ข้องอ สี่สิบห้า องศาเราเอา เก้าสิบ องศาไปเลยนะครับ เพื่อแก้ปัญหาไปเฉพาะหน้านะครับ นี่ครับเราก็ดันท่อไปครับระยะทางเก้าร้อยห้าสิบเมตร ถึงหลังคาขาวๆนู่นนะครับ แต่ตอนนี้เป็นลาดชันครับฝั่งนู้นจะจะสูงกว่าฝั่งนี้นะครับ ผมวัดระดับความสูงแล้วฝั่งทางนู้นจะสูงกว่าประมาณหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรแต่ว่ามันระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร มันลาดเอียงไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นสายครับนี่ ตอนนี้คือแดดนู่นครับครึ้มครับ เวลาผมถ่ายทำทีไรคือแดดครึ้มทุกทีครับเวลาเทสระบบ ส่งลูกค้านี่ครับโอ้โหน้ำพุ่งครับ น้ำออกนิ้วครึ่ง อันนี้คือเป็นนิ้วครึ่งเลยครับนี่ โดยการเทดันดันน้ำจากนิ้วสองแล้วลงมาหานิ้วครึ่ง ทีนี้แรงดันของนิ้วครึ่งเองเขาจะดันเองอัตโนมัติครับ เนี่ยเราเราไม่ได้ตัดต่อนะครับเดี๋ยวว่าบางท่านเขาว่าผมตัดต่อครับ นี่ครับดันไปเรื่อยๆครับระยะทางก็ท่อตัวนี้นับไปเลยครับประมาณ ยี่สิบห้าเมตรมั้งผมจำไม่ได้ นับไปเลยประมาณยี่สิบห้าเมตรเท่านี้ ยี่สิบห้าท่อนนะครับยี่สิบห้าท่อน เนี่ย ตอนนี้น้ำรั่วนี่น้ำออกแล้วครับนี่ ไอ้บุนี้ เดี๋ยวเราลองเอากลางกลางก่อนครับ ตรงกลางเดี๋ยวไม่ต้อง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 ได้ไม่ได้ครับออกไม่ได้ครับปล่อยไปเลยดีกว่าครับ นี่น้ำที่เราเปิดเมื่อกี้ครับนี่ ไม่ใช่น้ำน้ำฝนครับฝนไม่ตกครับครึ้มๆมาแต่ไม่ตกครับ มันข้ามไปที่อื่นเฉยเลยครับ นี่ครับน้ำนิ้วครึ่ง นิ้วสองจากปั๊มนิ้วครึ่งลดเป็นนิ้วสอง แล้วก็ขึ้นมา ทำเป็นแอร์แวร์ แล้วก็เพิ่มมาเป็นนิ้วครึ่งนะครับเพื่อเพิ่มแรงดัน ให้ท่อมันดันน้ำมันดันดันเข้ามาเองครับ โดยเราไม่ต้องใช้แรงเครื่องแรงเครื่องก็ช่วยอีกส่วนหนึ่ง ช่วยดันน้ำมาแล้วก็ เอาแรงลมแล้วก็แรงของ แรงแนวดิ่งแนวดิ่ง ดันน้ำครับ นี่ครับ ตรงนี้ผมเคยทำมาแล้วลง YouTube ครั้งก่อนครับนี่จะเป็น ตัวนี้ดูดน้ำน้ำสระ ทำเป็น เอ วี สี่สิบห้าองศาครับตัวนี้ แล้วก็ลงมาเป็นท่อสามนิ้ว ก็ดันสปริงเกอร์ประมาณหกสิบหัวครับตัวนี้ อันนี้นะอันนี้ส่งทางไกลเราทำแอร์แวร์เหมือนกัน นี่ครับน้ำ น้ำออกเต็มท่อนิ้วครึ่งนะครับนี่ ถือว่าแรงครับน้ำอันนี้เป็นแปลงฐานนะครับนี่ น้ำออกนิ้วครึ่ง ดันดันมาครับระยะทางผมดูครับอาจเอียง ความเอียงอยู่ประมาณห้าสิบเมตรเออห้าหนึ่งเมตรประมาณนั้นนะครับ น้ำก็ขึ้นออกประมาณนี้ครับ เนี่ย สามแผง ออกนิ้วครึ่งถือว่าโอเคครับ ตอนแรกผมทำเป็นสามทับสี่ ตัวนี้ครับสามทับสี่ นี่ครับสามทับสี่ตอนแรกผมเดินสายนี้มาทางไกลก็ประมาณร้อยห้าสิบเมตร เป็นสามทับสี่ ลงแต่ข้างล่างเลยครับมาทีนี้ไม่มีไม่มีแดดน้ำกันอย่างไรตอนนี้ นี่แผงนึงนี่จะเป็นแผงเอามาฟัดนะครับนี่ ทางร้านก็จัดมาให้ผมมายี่สิบ ยี่สิบห้าแผงนะครับ เพื่อเอามาให้กับชาวนาบ้านเราครับ นี่ครับตอนแรกผมจะทำงี้ครับนี่อันนี้ชื่อปั๊มเป็นจะเป็นปั๊มไอ ปั๊มเนโวสี่สิบแปดโวลต์เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ตัวสีเขียวเลยครับ ทำแบบในแวร์สี่สิบห้าองศาองศาเหมือนกันทำแบบเดียวกันครับนั่น นี่ครับ ผมเป็นของผมทำไว้เองครับ ลงมา ลงมาเดินสายไปหา ไปหาไอ้พวกสปริงเกอร์อาจจะเปิด เปิดเปิดข้างเอาครับนี่ เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูครับนี่อันนี้จะเป็นเอามาฟัด เอามาฟัดสี่แผงครับนี่ นี่เอามาฟัดสี่แผง นี่สับคันเอาขึ้นครับทำเป็นคันเอา เครื่องทำงาน ดูครับทำงานแล้วครับ กำลังกระดกกระดกแล้ว เครื่องทำงานแล้วถ้าเราอยากเพิ่มแรงดันเราก็ปิดตรงนี้ครับปิดวาล์ว อันนี้คือลูกค้าเขาอยากเปิดไว้แต่ผมผมสามารถเขาจะปิด ปิดวาล์วเลยครับ ให้น้ำขึ้นตรงนี้ เนี่ยเป็นท่อ ได้ยินเสียงน้ำไหมครับน้ำไหล นี่ครับสปริงเกอร์ครับ กระจายครับสปริงเกอร์ นู่นครับ น้ำกำลังพุ่งครับ ลมกำลังอัด เปิดทีเดียวได้หกสิบหัวนะครับนี่ หัวสปริงเกอร์กระจายหมดแล้วครับเพราะว่าแรงดันแรงเกิน นู่นครับเป็นสวนทุเรียนของแกนะครับนู่นสปริงเกอร์ก็เริ่มทำงานแล้วครับนู่นกระจายแล้วนู่น เป็นแอร์แวร์สี่สิบห้าองศาครับนู่นครับดูครับน้ำพุขึ้นครับนู่น แรงดันขนาดไหนดูเอาครับ หกสิบหัวครับสปริงเกอร์ไม่ใช่น้อยนะครับหกสิบหัว ฟังกระจายนี่ครับหัวหัวสปริงเกอร์ตกหายแล้วครับเหลือแต่ไอตัวนั่นนะครับ นี่ครับ รดน้ำให้ต้นทุเรียนของแกครับนี่ ทุเรียนแกก็ประมาณ สามปีแล้วมั้ง เนี่ยครับ อันนี้ครับถ้าไม่มีไม่มีแดดก็น้ำประมาณนี้ครับ เราทำแอร์แวร์แล้วน้ำไม่สามารถ ไหลกลับคืนลง ลงท่อลง submerse ได้ครับตอนนี้เราทำเป็นแอร์แวร์ ดักดักน้ำไว้ เนี่ยไม่มีแดดครับตอนนี้ไม่มีแดดแล้วนู่นครับทางนู้นไม่มีแดดแล้วครับร่มแล้ว แต่เอามาฟัดนี้ไม่มีแดดเขาก็ทำงานอยู่นะครับน้ำมันยังไหลอยู่ เอามาฟัดกับโมโนนี้ ความแตกต่างต่างกันเลยครับ เอามาฟัดน้ำยังไหลอยู่แต่ไอ สโมโนโมโนนี้หมดสิทธิ์ครับ รอแล้ว นี่ครับน้ำ ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับผมวิโรจน์ โมดิฟายก็วันนี้ก็แนะนำการทำแอร์แวร์นะครับ กับ submerse หย่อนท่อไปประมาณแปดท่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มไอไดโวสี่สิบแปดโวลต์ เจ็ดร้อยสิบวัตต์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็แอร์แวร์สี่สิบห้าองศาเหมือนกัน ผมทำทุกจุดครับป้องกันไว้เพื่อช่วยในการเพิ่มแรงดัน ปั๊มเราราคาถูกครับเราไม่ได้เล่นปั๊มราคาแพงครับปั๊ม submerse ที่ผมลงไว้ก็ประมาณใน Lazada ทุกวันนี้มันก็พันกว่าบาทครับ ไอ ไดโวตัวนี้ก็ทุกวันนี้ก็พันกว่าบาทเหมือนกันครับไม่ไม่แพงครับสำหรับ คนมีตังค์ถ้าคนไม่มีตังค์อย่างพวกเราก็ ใช้ราคานี้โอเคแล้วครับ มันเท่าไปก่อนครับดีกว่าไม่มี โอเคครับผมอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจแล้วก็กดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ